ได้ยืนข้างเจ้าชายบรูไนทำคนอิจฉาทั้งโลกคฤหาสน์มิว นิษฐาเป็นสะใภ้ใหญ่แต่งตระกูลค้าทองหมื่นล้านเป็นโพสต์ที่ทำเอาบรรดาสาวๆไทยต่างพากันหวีดไม่หยุดเลยค่ะเมื่อนางเอกดังมิว นิษฐาได้ไปเยือนประเทศสิงคโปร์แถมยังได้ถ่ายรูปกระทบไหล่กับเจ้าชายอับดุลมาตีนแห่งบรูไนอีกด้วยโดยโพสต์นี้มิวระบุแคปชั่นว่า so happy to be here last weekend หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิ โอ เอ็ม จี you meet เอช อาร์ เอช Prince of Brunei so lucky Is that the Prince of Brunei Wow Prince Martin ถ่ายกับเจ้าชายมาตีนเจ้าชายสำหรับเจ้าชายอับดุลมาตีนเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระราชธิบดีอาซานัสบนกิยะประสูติแต่มาเรียมอับดุลอาซิสอดีตพระมเหสีและเป็นพระอนุชาร่วมพระชนนีในเจ้าชายอับดุลอาซิมเป็นพระราชบุตรลำดับที่สิบในสมเด็จพระราชาธิบดีอาซานัสบนกียะประสูติแต่มาเรียมอับดุลอาซิสอดีตพระมเหสีพระองค์มีเชื้อสายญี่ปุ่นและอังกฤษมาแต่พระชนนีบางแห่งว่าเป็นชาวสกอตส่วนพระนามมาตีนนั้นมีความหมายว่ามั่นคงเมื่อรวมกับคำว่าอับดุลจะมีความหมายว่าบ่าวของผู้ไม่มีวันอ่อนล้าบ้านใหญ่มิว นิษฐาจิระยั่งยืนที่เจ้าตัวตั้งใจสร้างให้กับคุณพ่อคุณแม่โดยเฉพาะซึ่งตอนแรกมิวเผยว่าตั้งใจอยู่เองด้วยแต่ว่าดันแต่งงานเสียก่อนเลยอาจจะได้มาอยู่บ้างเป็นครั้งคราวกับคุณพ่อคุณแม่ล่าสุดมิว นิษฐาโพสต์คลิปเปิดบ้านหลังจากที่ซื้อและตกแต่งต่อเติมมานานถึงสามปีได้พาชมบ้านในส่วนของห้องครัวห้องนั่งเล่นห้องปาร์ตี้ห้องน้ำและ terrace ที่ต่อเติมจากเดิมเป็นหลังคาที่จอดรถพร้อมเล่าปัญหาการตกแต่งบ้านในเรื่องของการเลือกผ้าม่านการสร้างบาร์ก้านการพิงระเบียงกันกระจกเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้ที่กำลังตกแต่งบ้านในการแชร์ไอเดียสุด create และสามีหนุ่มเซนทราพุทธดำรงตำแหน่งกรรมการและรองกรรมการผู้จัดการบโกเบกโฮลดิ้งแมเนจเมนต์รับซื้อขายทองคำครอบครัวของเซนดังเดิมเลยคือห้างทองจินไถ่เฮงแม่ชนายทำธุรกิจการค้าทองครบวงจรระดับแนวหน้าของผู้ค้าทองจบปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์จากบอสตันสหรัฐอเมริกาและจบปริญญาโทถึงสองใบด้วยกันจากลอนดอนด้านบริหารธุรกิจและคณะบริหารธุรกิจด้านการเงินสถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศาสินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย